ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในวัด
ยังไงล่ะแม่
いつもより早く目覚めた morning いつもよりうまくドリップしたコーヒー飲み干してジャージ姿のまま散歩する近所当てのないままこの道はここに繋がってたとかたまたま発見したの池今度攻めようとかくだらないけど
อันนี้เราเอาลงได้ปะเก๊กๆแล้วนะ
นี่คือแผนผังและป้ายบอกทางภายในวัดอรุณ แสดงตำแหน่งสิ่งก่อสร้างสำคัญทางไปยังอาคารต่าง ๆ เช่น พระปรางค์ โบสถ์ วิหาร และห้องน้ำ
聞こえたり鼻歌メロディー口ずさむララ
ยังไงล่ะแม่ถึงไหนละ
ไปปุยเรื่อยๆเลยอะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปที่พระปราง
นี่
ใช่นี่
สวยนะ ห้ามพูดว่าสวยหรือเปล่า พูดว่าสวยได้ไหม
อะไรสง่าเหรอ
ไม่เคยกูเคยได้ยินมาว่าห้ามพูดว่าสวยอะ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่วะ เลิศเลยล่ะ ได้ไหมล่ะ
เราอยู่นี้ไปไหน
วันนี้ไปไหน มึงถือกล้องสูงเกิน
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเข้าวัดนะคะเข้าวัดแบบว่าเข้าไปดูพระปรางจริงๆเลยเย้แม่
野良猫に会えた信号が青いレコード弾けた小さな喜びなんでもいい
อันนี้ใส่บอกมาก
気づいて磨いていく感性
วัดอรุณนั้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหาร หมายถึงพระอารามที่พระมหากษัตริย์ สมเด็จพระราชินี สมเด็จพระยุพราชทรงสร้างหรือปฏิสังขรณ์เป็นการส่วนพระองค์ ตั้งอยู่แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพ
ありふれた何かをいつも忘れる近くにありすぎて忘
อันนี้เขาก็จะมีกฎห้ามแต่งตัวโป๊นะคะ Beware ไปชี้ไปชี้ นี่
วัดอรุณเป็นวัดที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อว่าวัดมะกอก แต่เมื่อครั้งสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีพระราชประสงค์ย้ายราชธานีมาตั้ง ณ กรุงธนบุรี และมาถึงหน้าวัดมะกอกเอารุ่งสาง จึงเปลี่ยนชื่อเป็นวัดแจ้ง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง จึงทรงดำเนินปฏิสังขรณ์ต่อจนเสร็จ โดยพระราชทานนามวัดว่าวัดอรุณราชวราราม
いつもより早く目覚めた morning いつもよりうまくドリップしたコーヒー飲み干してジャージ姿のまま散歩する近所当てのない
มีการศึกษาวิเคราะห์วัดอรุณอย่างละเอียดว่า เป็นวัดที่ได้รับการออกแบบโดยยึดตามคติไตรภูมิ เพื่อเป็นสถานที่ประดิษฐานพระมหาธาตุหลวงประจำกรุงรัตนโกสินทร์ ตั้งใจให้เป็นภาพจำลองของโลกและจักรวาลตามคติความเชื่อทางพุทธศาสนาในสังคมไทยยุคนั้น
解き放たれたら気持ちがいい。たまにはええで昼間からビール。
พระปรางค์วัดอรุณคือสัญลักษณ์ของเขาพระสุเมรุ ส่วนผังพระอุโบสถที่อยู่ใกล้กับปรางค์วัดอรุณคือสัญลักษณ์ของชมพูทวีป ประกอบด้วยมัชฌิมะในประเทศในป่าหิมพานต์ ส่วนทางพุทธาวาสบริเวณพระมณฑป พระพุทธบาทจำลองและพระเจดีย์คือสัญลักษณ์ของลังกาทวีป
Everyday is a good day, good day. たまに立ち止まり確認する。遠くに行き過ぎたら離れてしまうよな。
นะคะตอนนี้เราก็อยู่วังหลังแล้ว เย้
เดี๋ยวแย่งกันพูดเวอร์
อ่ะ
วันนี้เรามากินซูชิวังหลังค่ะ
ใช่ เพราะว่าฝนตกนะคะ เราก็เลยมาวังหลัง ด้วยเลยล่ะ เรากำลังจะไปร้านซูชิอรไทยนะคะทุกคน ถนนค่อนข้างที่จะเปียกมาก
まだ俺は未完成。様々なことから吸収してアウトプット。 Mic check one two ハハ。日々これ口実、楽しんで生きるための口実。自分で選んで彩るこの人生。今日もまたどこかで誰かと meet。ありふれた何かをいつもはする。
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ
ข้างหน้านี้นะคะ อาจจะยังไม่เห็นนะคะ ต้องเดินไปอีก ต้องเดินไปอีก
เปียกพูดได้คำเดียวว่าเปียก
จริงๆมันก็ใกล้ๆกับวัดอรุณเลยนะคะ ตรงนี้
ไม่ค่อยใกล้เท่าไหร่
นั่งรถมาได้ค่ะ ไม่แพงไม่แพงนั่งรถมาได้
แต่เลือกพี่แกร็บดีๆนะคะ
จริง
เลือกพี่แกร็บดีๆนะ
ถึงแล้วนะคะ ซูชิว่าหลังนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็ถึงร้านซูชิแล้ว อุ้ยเรากินอย่างนั้นก็ได้นะน่ะเดินไปที่แบบเราก็จ่ายตังค์
มึงจะเดินเหรอเขามีสแกนสั่ง
เขาจะให้สแกนสั่งอาหารนะคะทุกคน มือกูสั่นอะเป็นงี้เป็นงี้
ทุกคน
หนูกำลังสั่งอาหารอยู่นะคะ เย่ เรามารออาหารกันนะคะ นี่นะคะก็จะเปิดเมนูมีอะไรบ้างแนะนำ
นี่นะคะ เมนูค่ะ อ่านเอาเองค่ะ
ไหนกินอะไรคะพี่
นี่นะเอาอันนี้นะเอาอันนี้
ไม่รู้อะ
ค่ะวันนี้เราอยู่ที่ร้านซูชิวังหลัง by Aura Thai นะคะ Today จากแอปพลิเคชันนะคะเป็นการสแกน เดี๋ยวต่อไปเราจะมารีวิวเป็นรสชาติอาหารนะคะ ก็มาแล้วนะคะกับทาโกยากิรายการแรกของเรา เดี๋ยวเราจะมารีวิวรสชาติกันนะคะ ยังไงแม่
ยังไม่ได้กินเลยแม่ เป็นยังไงบ้างล่ะ
ว้ายังไงล่ะ แหลกมาก
หวานแป้ง อะไรนะ
แป้งกับแป้งกับแป้ง อร่อยมากเลยค่ะ
จะมารีวิวกันนะคะตอนที่เราได้กินแล้วนะคะได้กินแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ
ไม่เอาอย่าทำอย่างนี้
ไม่ใช่บ้านเรานะ
อร่อยมากอร่อยมาก
อันนี้สอนอะไร
ทอทาโกะ
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลย
อร่อยทอนแล้วเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้วแก้ว แซลมอนโชว์
กินผักโชว์ค่ะ
อันนี้ตัดลง YouTube นะคะ
กินหมดแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะไปกินที่อื่นต่อเลยนะคะ
ยังไม่ไปหรอกเราเล่น
อันนี้ตัดลงนะคะ เพราะว่าหน้าตาสวยมากเหมาะกับการเป็นดารา ค่ะแล้วก็เราจะไปข้ามเรือกันนะคะ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้เรากินเสร็จเพิ่งออกมาจาก
อันนี้นะคะเรากินไป 569 บาทนะคะ ตอนนี้รวมแบตแล้ว เราจ่ายค่าแบตเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่คิดแยก
手のひらサイズに収まるちょうど限度を超えれば溢れる容量教えてくれたクラウンザローふとした感謝に気づいた時、会計がゾロ目、野良猫に会えた、信号が青いレコード弾けた、小さな喜びなんでもいい。気づいて磨いていく感性、
บ้านเตา อบ อันนี้ก็เดินมา กำลังจิ๋ว อยากกินไหมแม่ อายุนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ
旅の途中まだ俺は未完成、様々なことから吸収してアウトプット mic check one two ハハ、日々これ口実、
อ่า เท่าไหร่แล้วเนี่ย 12แถม1 อ่ะ
楽しんで生きるための口実、自分で選んで彩るこの人生、今日もまたどこかで誰かと meet。
อ่ะ หมดร้านแล้วอ่ะ
ありふれた何かをいつも忘れる、近くにありすぎて忘れてしまうよ、何気ないほんのワンシーンが Everyday。
นะคะเบานี่ นี่นะคะยูนิฟเขาแจกนี่มากะลองมากะลอง
เลี้ยง
อ่ะลองชิมดู อืม อร่อย เหมือนกินลูกอม
มันรสเหมือนกันหมดปะ
มันเหมือนเปรี้ยวๆป่ะ
อืม
เหมือนกันอะ ตอนนี้เรากำลังจะไปท่าเรือนะคะ เพื่อจะข้ามฟากไปฝั่งนู้น ฝั่งพระนคร เอ๊ะ ใช่ค่ะนี้นะคะ เราจะข้ามไปฝั่งท่ามหาราช
โดยเราจะว่ายน้ำไป
ใช่ค่ะทุกคน เย่ มันมืดอ่ะ มันย้อนแสง
世間皆様生き急ぐ中、たまにはレールから外れてみる。やること多すぎ気持ちがいい。解き放たれたら気持ちがいい。たまにはA で昼間からビール、
กำลังข้ามไปวังหลัง ข้ามไปท่าเตียน
ตรงนี้เปียกกูนั่งไปแล้ว
気の合う奴らとミーありふれた何かをいつも忘れる、近くにありすぎて忘れてしまうよ、何気ないほんのワンシーンが Everyday it's a good day good day。たまに立ち止まり確認する、遠に行き過ぎたら離れてしまうよ。何気ないほんのワンシーンが
ถึงแล้วนะคะนี่ท่ามหาราช เราจะไปจ่ายตังค์กันนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Everyday it's a good day, good day.
แม่ยังไงล่ะ
それはそう、足るを知る。手のひらサイズに収まるちょうど。限度を超えれば溢れる容量。
เกลียดลงนี้แล้ว
教えてくれたクラウンザロー。ふとした感謝に気づいた時、会計がゾロ目、野良猫に会えた、信号が青いレコード弾けた、小さな喜びなんでもいい。
บ๊ายบายค่ะ มาจากโรงเรียนบางประกอบค่ะ
รู้จักไหม
อ้าว ตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่ร้านเค้กกันนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องไม่ได้ยินหรอกคงไม่ได้ยินไม่ได้ยิน แล้วก็กินเค้กนะคะทุกคน
ถ่ายมาถ่ายมา เอาแนวตั้งแนวตั้ง เอาแค่ถึงซ่อม ติดมือก็ได้ติดมือก็ได้
อันนี้นะคะก็จะเป็นร้าน
vlog วันนี้ก็จบแล้วนะคะ
ใช่
vlog วันนี้ก็จบแล้วค่ะ อันนี้คือพี่เจ้าของร้านที่เรามากินนะคะ vlog วันนี้จบแล้วนะคะพี่
ทักทายทักทายแฟนนะคะนี่
姿のまま散歩する。
ลง YouTube
YouTube ถ่ายย้อนมึงกูถอด
ใช่
accessory ออกหมดแล้ว
ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่แฟร์เหมือนเจียบอย
บ๊ายบาย ไอ้แก้ม ยูนิฟ
บ๊ายบาย